โรตีสายไหมแม่ชูศรีเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา และเปิดมานานกว่า 20 ปี และที่น่าสนใจคือมีการส่งออกไปต่างประเทศโดยวิธีการซีลอย่างเช่นประเทศเกาหลี ประเทศญี่ปุ่น รวมถึงประเทศสหรัฐอเมริกา และมีจุดเด่นก็คือเส้นสายไหมที่มีหลากหลายรสชาติ อาทิเช่น รสชาติสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ ส้ม กล้วยหอม โกโก้ และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือร้านแม่ชูศรีตกแต่งได้อย่างสวยงามมีความเป็นสมัยใหม่มาก แตกต่างจากร้านที่อยู่บริเวณนั้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นจุดสนใจของผู้ที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นอย่างแน่นอนสำหรับโรตีสายไหมแม่ชูศรีนั้น จะให้จำหน่ายทั้งหมด 4 ไซส์หลักๆได้แก่โรตีสายไหมชุดเล็ก ราคา 35 บาท โรตีสายไหมชุดกลาง ราคา 50 บาท โรตีสายไหมชุดใหญ่ ราคา 100 บาท และโรตีสายไหมชุดใหญ่พิเศษ ราคา 300 บาทสำหรับอายุการเก็บรักษาโรตีนั้น ในส่วนของตัวแป้งจะเก็บได้ทั้งหมด 2 วัน ในส่วนเส้นสายไหมจะเก็บได้ราวๆ 1 อาทิตย์สำหรับเวลาเปิดปิดร้านโรตีสายไหมแม่ชูศรีนั้น จะให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเที่ยงคืนสำหรับเบอร์โทรการติดต่อนั้นสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0874071201 ครับ